ข่าวไทย พี บี เอส ความจริงโดยตัวจริง
ครับ
มาดูเรื่องของ การก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินกันบ้างนะคะก็พบว่าจะมีความชัดเจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ครับฮะ
ในขณะเดียวกันนะคะในช่วงเช้าวันนี้นะคะเรามีความคืบหน้าในการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินนะคะในช่วงหัวลำโพงบางแคค่ะซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องขุดเจาะอุโมงค์เพื่อที่จะลอดผ่านแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินในครั้งนี้ถือว่าเป็นการขุดเจาะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นครั้งแรกของประเทศไทยค่ะ ซึ่งในช่วงสำคัญของการก่อสร้างเส้นทางนี้นะคะคือการขุดเจาะอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาระยะทาง สองร้อย เมตรเพื่อที่จะเชื่อมระหว่างฝั่งกรุงเทพมหานครและธนบุรีค่ะซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงการซ่อมบำรุงหัวเจาะอุโมงค์คาดว่าจะสามารถเริ่มได้ในอีกสองสัปดาห์นับจากนี้นะคะการขุดเจาะอุโมงค์ใต้แม่น้ำเจ้าพระยาจะขุดลึกลงไปจากผิวดินใต้แม่น้ำ สิบ เมตรนะคะซึ่งหากวัดจากผิวดินอุโมงค์จะมีความลึกเกือบ สี่สิบ เมตรผู้รับเหมาก่อสร้างบอกว่าความยากอยู่ที่การคาดเดาว่าผิวดินในแต่ละช่วงจะเป็นอย่างไรค่ะจึงเป็นงานที่ต้องอาศัยประสบการณ์และความชำนาญ
จริงๆแล้วความยากอยู่ที่ ประสบการณ์ เพราะช่วงที่ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาหรือใกล้ๆแม่น้ำทั้งหลายเนี่ย สภาพดิน ก็จะไม่ไม่มีความแน่นอน ดินก็จะเราไม่รู้ว่าทรายอยู่ตรงไหน จะไม่สม่ำเสมออาจจะอยู่ที่ชั้นลึกที่ ยี่สิบห้าเมตรหรือสามสิบเมตรแต่ไปอีกอีกอีกที่มาจะเหลือแค่สิบห้าเมตร เพราะฉะนั้นความไม่สม่ำเสมอของ ระดับชั้นทรายจะทำให้ ต้องใช้ประสบการณ์ใช้เทคนิคในการทำงานมากกว่าธรรมดา
สำหรับเทคโนโลยีของหัวเจาะอุโมงค์ก็มีความสำคัญนะครับโดยทางผู้รับเหมาได้นำหัวเจาะที่สามารถเจาะและลำเลียงดินออกมาทางสายพานได้ซึ่งดินก็จะไหลไปตามสายพานไปกองรวมเพียงแค่จุดเดียวครับง่ายต่อการนำไปทิ้งโดยไม่ต้องนำคนงานเข้าไปภายในอุโมงค์นอกจากนี้หัวเจาะก็ยังใช้ระบบ ความคุมสมดุลความดันอากาศหรือว่า pressure balance ด้วยครับ
Earth Pressure Balance ที่ที่เราเลือกใช้ในโครงการนี้เนี่ยก็มันเหมาะสำหรับสภาพของชั้นดินบ้านบ้านเรานะฮะก็คือลักษณะมีมีชั้นดินทรายแล้วก็ชั้นดินเหนียวนะฮะก็คือเป็นการเจาะเพื่อ ควบคุมการทรุดตัวของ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 ชั้นดิน
นับถึงวันนี้นะครับเหลือเวลาอีกสองปีก่อนกำหนดการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินช่วงหัวลำโพงบางแคและช่วงบางซื่อท่าพระจะเสร็จสิ้นซึ่งผู้รับเหมาบอกว่าการก่อสร้างในปัจจุบันคืบหน้าไปมากกว่าร้อยละห้าสิบและก็คาดว่าจะเสร็จตามแผนในอีกสองปีข้างหน้าหรือช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ